คืนนี้เราพักที่ โรงเรียนนะครับห้วยย่าไซ นะครับ อยู่ใน อำเภอลี้จังหวัด ลำพูนนะครับ นี่เราพัก เป็นห้องสมุดนะครับ แต่ที่เราเป็นห้องคอมพิวเตอร์เก่า นะครับข้างในเป็นห้องทำเป็นห้องสมุดแล้วนะครับ เวลานี้ก็ สี่ทุ่มครึ่งนะครับ ไมเคิลก็นอนแล้ว นะครับ แล้วก็ เราได้กางเต็นท์ ก่อกองไฟ รู้สึก บรรยากาศ เหมือนตอนเข้าค่ายลูกเสืออะไรอย่างนี้นะครับ อากาศที่นี่ก็ เย็นสบายนะครับ ปักหมอก ตอนนี้พี่โป้งก็หลับแล้ว ลองฟังเสียงดูนะครับ โป้งหลับสบายไหมนะครับ <laughs> คิดว่าพี่โป้งคงหลับสบายแล้วนะครับ ฟังเสียงก็รู้ มีอะไรเกิดขึ้นข้างนอก แกคงไม่รู้เรื่องแล้ว
อารมณ์แล้ว
เบาสมองนี่ไม่ใช่ด้วย
เดี๋ยวเอาลงถ่ายทอดเผยแพร่ทั่วโลกหมดแล้ว ยอมเปล่าไม่รู้เนี่ยคนเขาเป่า แกเจ็บขาข้างขวาเนี่ย ข้อเท้า เขามีวิชาเขาบอกเขาเป่าให้ฟรี ดีขึ้นเยอะเลย ได้เมียไทยนะ
ฮะ
เมียอยู่ตาก
เมียจ้า
แต่เลิกกัน
เลิกกันแล้ว
มีลูกสาวคนหนึ่ง
เลิกกันแล้ว
แต่ครับเขาเพิ่งไป ไปหากันเมื่อช่วงปีใหม่ หนึ่งสองสามเนี่ยไปอยู่ยืม
ดีไหมแยกก็กูก็โคนแต่อยู่ว่าละ
ก็เข้านู่นไอ้ยางเนื้ออ่ะสารพีอ่ะ
ไปออนให้
อืม
จากลำพูนไปนะ เข้าสารพี
แต่ว่าปีนี้เชียงใหม่แล้วใช่ไหม
อาเชียงใหม่ เข้าสารพีสายเชียงสารพีไปออกนุ่น ที่ถนนเกี้ยวนวรัตน์อ่ะนั่นแหละออกตรงนั้นแหละพอดีอ่ะ ที่โรงเรียนศรีประกาศสมัยก่อน นั่นแหละ
ครับ
อ่าตรงคิวรถเล็ก รถรถเหลียงรถนั่นนะ ออกนั่นเอง
นี่สองวัน
มันจะตรงเลยละ เข้าอำเภอสารพีตรงไปเลย
นี่เราก็ไปทางลัดอีกครับ
พอทางลัดเนี่ยไม่มี
พอ พอ พอไปบ้านห้องเนี่ย ที่จะไปอะไรนะ เราจะออก ออกเชียงใหม่ตรงอำเภออะไรนะ
สารพี
อำเภอสารพี
สารพีใช่ไหม
เข้าสารพีเลยนะไม่ต้องไปไหนอ่ะถ้าตรงอ่ะ
ลีบ้านห้อง เราผ่านในนี่นะครับ
ฮะ
ดอยหล่อ
เออได้รอบ้าน
ผ่าน
ดอยหล่อต้องเข้าคุณแก
ฮะ
สันตะทองจอมทอง
Wanna take some photo with them?
ดอยหล่อแล้วสันตะทองนั่นไปสาย
Yeah.
ครับ
มาเป็นคนละสายอ่ะ
คนละสายเนี่ย
อ่า
สุดที่เราทำสำรวจไว้ไปเส้นเนี่ย
จอม สวยยังหนึ่งสองสวยแล้ว ทางตากก็พูดมาแล้ว
ตากตากตากแล้วแบบแบบไหนคะ
ตากมันก็จะคล้ายๆไปทาง สุพรรณผสมระยองผสมไอ้
มันก็พวกนี้พูดถึงนะสำหรับมันก็เป็นแบบ ยังไงอะ
แล้วก็ขึ้นมาเรื่อยนะ
This woman cooks
ผสม
fried
ยิ่งสูงมันก็ยิ่งเพี้ยนมา
มัน
bananas.
ก็คือก็
Look at that deep fried out.
ก็แบบ
Sure my sisters would love that. Hey Kelly, Melanie,
ภาคนั้นเนี่ยภาค
deep fry that shit.
จะมีคนกรุงเทพจะมีคนอีสานจะมีคนอะไรเนาะก็
And this is the end result.
แต่ละภาคมันก็ไม่เหมือนกันนะ
Show this to John.
ภาษาไทยกล้วยทอด
อืม
ไปทอดไปแขใช่ปะ
Nice. I just, <laughs> this is John's and I ate it all.
ยังเลย ค่ะ
Oh yeah, no.
เจ้า
<laughs> Get some more. I think John. No, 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 no.
เอาอีกไหม
You.
หมดแล้ว
อืม
ของคุณ
One left นะ
ใช่
อันนี้ของคุณใช่ไหม <laughs> กินแล้วเหรอ
กินแล้วกินหมดแล้วเนี่ย
One more นะ
<laughs>
ผมกินไม่ได้ Too fussy.
เอาไหม
It's
ไม่ใช่กินไม่ได้ กินไม่ เอา
I I I need
มีตังค์ไม่มีกี่บาทแม่ได้ตังค์มา
I need medium rare นะ
น่ะ
Oh.
ในกระเป๋า ตังค์ของลูก
This is very rare.
เอาแล้วมีตังค์
It's it's not
Fussy.
yeah it's, it's not good นะ
Yeah.
เอาวะเอาเว้นตังค์ยกมายืนเฝ้าลูกเนี่ยแต่
ชอบเอาหำหามอ่ะ
We're in a,
How how
เอาเดียวก็ลูก นะ
we're in a real small community.
อ่าจะกินจะกินรวมมิตรก่อนนะคะ
Like, what's it called?
เอาไปกินบ้านก็ได้ก็ตังก็ได้
ปวงคำ
One Kam.
ค่ะรวมไม่ได้เพราะว่า
ปวงคำ
One Kam.
ไม่โน่จะต้องใส่น้ำแข็ง นะคะน้ำแข็งละลายนะ
Yeah, it's really cute. It's quite quaint.
คะ
อ่ะ
It's uh,
เอาว่าลูก
really small.
แต่แต่
Temple in the middle.
More inside.
It's like the olden days where like our little
อืม
กินลงสั่งคนเดียว
communities would center, uh, would be around a,
มา แม่ถึงสั่งคน เดียวมา
a church, I suppose, but they still do it here.
มามานั่ง ห้อง ลูก
It's at the center of town. Everybody meets there, eats there, greets there. It's pretty cool.
ระหว่างทางเป็นไงบ้างครับป้า ระหว่างทางเข้าไปนี้
ไปรีเหรอคะมันก็
เส้นเราเนี่ย
มันก็จะเป็นหมู่บ้านไปอย่างนี้เรื่อยๆอะค่ะ
ชุมชนเยอะไหมครับ
แล้ว
ชุมชนใหญ่
ทุ่งนา
อ่ามันก็ไปเรื่อยๆแล้วมันจะมีระยะอยู่ตรงทางทุ่งนาแล้วผ่านไปมันก็จะเป็นหมู่บ้าน เป็นหมู่บ้านแล้วก็เป็นทุ่งนาเข้าไปอีกไปอีกสักประมาณโลกว่าก็เป็นหมู่บ้านอีกค่ะก็จะไปไปแบบนี้เรื่อยๆ
โอ้
ค่ะ
How far from here? About five.
อืม
Yeah, she said
She said seven before.
uh
แล้วว่าสมมติถนน
a woman uh,
ใหญ่เนี่ยมันจะบ้านมัน จะห่างๆหน่อยเนาะถ้าถนนใหญ่อะมันก็ไม่ห่างเท่า
there said seven. Now she said five, six.
ไหร่อะ ถ้าไปถนนใหญ่มันก็จะเจอพวกโรงพยาบาลพวกอนุสาวรีย์อะไรพวกนี้ค่ะ
About right.
แต่ถ้าไป ข้างในเนี่ย
I was thinking five point five from here.
มันจะเป็นหมู่บ้าน
You will see the village.